เรียนดี วินัยดี มีความรับผิดชอบ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา สู่โรงเรียนวัดชัยสมพรด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนวัดชัยสมพร ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบห้า หมู่ที่ ห้า บ้านสงแดง ตำบลศรีสว่าง อำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ บนที่ดิน เก้า ไร่ สาม งาน ยี่สิบ ตารางวาในปัจจุบันโรงเรียนวัดชัยสมพร เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ มีจำนวน แปด ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบเก้า คน บุคลากรครู สี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูงบวิกฤต หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และครูธุรการ หนึ่ง คนซึ่งในปัจจุบันได้เปิดทำการเรียนการสอนมาเป็นระยะเวลา แปดสิบหก ปี มีผู้บริหารโรงเรียนคนปัจจุบันคือ นายกว้างไปนี่ โรงเรียนวัดชัยสมพร มีการบริหารและการจัดการศึกษาที่มีพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ และตามเจตนารมณ์ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยแบ่งเป็นสี่ด้านดังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะด้านที่หนึ่งด้านความปลอดภัย โรงเรียนวัดชัยสมพร มีสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำ มีการกำหนดมาตรการป้องกันความสะอาดบริเวณจุดเสี่ยงสัมผัสร่วม จัดห้องพยาบาล จัดโต๊ะเก้าอี้ในห้องเรียน ตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆก่อนและหลังใช้งานทั้งนี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีระบบป้องกันภัยพิบัติและภัยคุกคาม โดยมีวัสดุอุปกรณ์และมาตรการป้องกัน ตลอดจนร่วมมือกับอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ในการป้องกันภัยพิบัติและภัยคุกคามในโรงเรียน มีรั้วหรือกรงเหล็ก มีระบบกล้องวงจรปิดที่มีคุณภาพสามารถใช้งานได้มีระบบดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีมาตรการคัดกรองวัดไข้ บันทึกสังเกตอาการเสี่ยง จัดเจลแอลกอฮอล์จุดล้างมือด้วยสบู่อย่างเพียงพอ ให้กับนักเรียนครูและผู้เข้ามาติดต่อทุกคน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานป้องกันปัญหายาเสพติด โดยมีการรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นปัจจุบันจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด ร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ด้านที่สอง ด้านโอกาส โรงเรียนวัดชัยสมพร มีการสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กทุกคน สามารถเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการส่งเสริมการเรียนในวิถีชีวิตใหม่รูปแบบ on hand โดยเน้นการจัดการศึกษาแบบยืดหยุ่น และสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์สังคมสติปัญญา และมีระเบียบวินัยที่ดีสมกับวัย ได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมการจัดการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำ ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ตนเองเพื่อการศึกษาต่อ ตรงตามศักยภาพและความถนัด มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชน ที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียม นอกจากนี้ โรงเรียนวัดชัยสมพรของเรายังส่งเสริมให้เด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสได้มีโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ด้านที่สาม ด้านคุณภาพ โรงเรียนวัดชัยสมพร ได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการเรียนรู้และทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านการเขียน การสื่อสารและการคิดคำนวณ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ตลอดจนความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสมปลอดภัย อาทิการเรียนรู้ผ่าน Google Meet เป็นต้น ผู้เรียนรู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เป็นพลเมืองดีของชาติ เป็นผู้มีจิตสาธารณะ จิตอาสา มีความรับผิดชอบต่อสังคม พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และทักษะด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้แก่ครู เพื่อให้ครูนำความรู้สู่การปฏิบัติ วางแผนนิเทศและติดตาม ตลอดจนรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านการเขียนภาษาไทยเพิ่มขึ้น จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเขียนภาษาไทย จัดทำสื่อเพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะด้านการอ่านการเขียนภาษาไทยอย่างหลากหลาย ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน เช่นการจัดทำคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ฝึกอ่านฝึกเขียน เป็นต้น พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะทางคณิตศาสตร์ โดยให้ความรู้แก่ครู วางแผนนิเทศและติดตาม ตลอดจนรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านสมรรถนะและทักษะทางคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น ตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด มีการจัดทำสื่อและจัดประสบการณ์เพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะทางคณิตศาสตร์อย่างหลากหลาย ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะการคิดและนวัตกรรม โดยครูจัดกิจกรรมส่งเสริม จัดหาหรือจัดทำสื่ออย่างหลากหลาย ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดิจิทัล มีการจัดกิจกรรมส่งเสริม จัดหาหรือจัดทำสื่อที่หลากหลาย อาทิการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น YouTube คลิปวิดีโอการสอนต่างๆ ที่ครูได้จัดทำขึ้น เป็นต้น พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะภาษาอังกฤษ โดยให้ความรู้แก่ครู ครูนำความรู้สู่การปฏิบัติ และมีการจัดกิจกรรมและจัดทำสื่ออย่างหลากหลายให้กับผู้เรียน พัฒนาหลักสูตรที่เน้นการพัฒนาสมรรถนะสำคัญในแต่ละระดับ โดยหลักสูตรมีองค์ประกอบครบถ้วน มีโครงสร้างของหลักสูตร คำอธิบายและหน่วยการเรียนรู้ เน้นการพัฒนาสมรรถนะสำคัญ และนำหลักสูตรไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลผู้เรียนทุกระดับ ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการประชุมวางแผน มีการใช้ชุดฝึกทักษะอ่านออกเขียนได้ ด้วยเทคนิคบันไดเก้าขั้น แผนภูมิการอ่านและแบบฝึกทักษะการอ่าน และการเขียนคำพื้นฐาน มีนวัตกรรมและสื่อ ตลอดจนยกย่องสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้เรียน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ทักษะในการปฏิบัติหน้าที่และจิตวิญญาณความเป็นครู พัฒนาครูให้สามารถจัดการเรียนรู้ในภาวะปกติใหม่ ใช้สื่อดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนให้ครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ตลอดจนพัฒนาครูให้มีความรู้และทักษะการป้องกันตนเอง ให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้านที่สี่ ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนวัดชัยสมพรของเราได้พัฒนาระบบบริหารจัดการ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน มีนวัตกรรมเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนบนฐานข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ทันสมัย และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โรงเรียนมีการกำหนดนโยบาย แต่งตั้งคณะทำงาน จัดทำแผนงานวิชาการ กำหนดรูปแบบการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ตลอดจนการประสานงานและสร้างความร่วมมือกับผู้เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้มีการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน เลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม โดยใช้ติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกัน ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ส่งเสริมทักษะการปรับตัว และเรียนรู้เทคโนโลยีสารสนเทศ ตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และนอกจากนี้ ด้านประสิทธิภาพการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาภายในโรงเรียนนั้น โรงเรียนวัดชัยสมพรของเราได้มีการกำหนดผู้รับผิดชอบงานนิเทศภายในอย่างชัดเจน วางแผนการนิเทศ โดยให้สอดคล้องกับสภาพและความต้องการของโรงเรียน จากนั้นดำเนินการตามแผนนิเทศที่วางไว้ โดยบุคลากรโรงเรียนวัดชัยสมพร จะมีส่วนร่วมในการสรรหาผู้รับผิดชอบการนิเทศภายในโรงเรียน
โรงเรียนวัดชัยสมพรของเรา ขอนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในเรื่องการพัฒนาทักษะกระบวนการคิด ด้วยวิทยาการคำนวณ หรือ coding โดยผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศนี้ เป็นการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของนักเรียน โดยใช้ทักษะการเรียนปนเล่น ซึ่งจะทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้โดยไม่มีข้อจำกัดทำให้เกิดความสนุกสนานสร้างสรรค์ และเป็นจุดเริ่มต้นของการคิดค้นนวัตกรรม ซึ่งวิธีการเรียนการสอนนั้น จะเน้นการนำรูปแบบของโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาสอนเด็กอย่างเหมาะสมตามพัฒนาการแต่ละวัย เด็กเล็กจะเน้นสื่อการเรียนรู้ประเภทแบบฝึกหัด การ์ดคำสั่ง บอร์ดเกม และค่อยๆ ปรับสื่อการเรียนรู้ให้เหมาะสมขึ้นตามระดับชั้นปี วัตถุประสงค์คือ เพื่อฝึกทักษะการคิดอย่างเป็นระบบมีขั้นตอน และสร้างสรรค์ พัฒนาส่งเสริมความรู้ความสามารถของนักเรียน ในการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ตลอดจนพัฒนากระบวนการคิด และการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยผลจากการจัดกิจกรรม ทำให้ผู้เรียนโรงเรียนวัดชัยสมพร มีการพัฒนาทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ การออกแบบและเทคโนโลยี และได้พัฒนาตนเองให้ทันต่อโลกเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน พัฒนาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในโรงเรียน และยกระดับความสามารถของนักเรียนสู่ความเป็นเลิศโดยมีคุณลักษณะใฝ่รู้ใฝ่เรียน สามารถแก้ปัญหาและแสวงหาความรู้ด้วยตนเองได้